พามาช้อปปิ้งเสื้อผ้าในสไตล์มิวกี้แต่ราคาย่อมเยาค่ะ เดี๋ยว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 มี Dior ด้วยเหรอคะพี่
ใช่ห้าสิบบาทค่ะ
ฮะอ้ายเวอร์ซาเช่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยหมวกวันนี้
ร้อยเดียวค่ะ
ฮะ
ตรงนี้คือเซลล์สองร้อยทุกเส้นเลยค่ะ
โหได้ เลยฉันชอบที่นี่ I love
Yeah, I was with the grease, I was with the grit, yeah. Leave you out to freeze if you're not legit, no. Tried to call my bluff, I was stacking chips, yeah. Mad years it was rough, now I flip the
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่าอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะอยู่แต่ในบริเวณตรงนี้ วันนี้นะคะมิวกี้จะมาทำตามที่เพื่อนๆขอกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู้นนะคะ แล้วก็ขอกันเยอะมากนะคะ ว่าอยากจะให้มิวกี้เนี่ยพามาช้อปปิ้งเสื้อผ้าในสไตล์มิวกี้ที่เป็นคุณแม่สุดแซ่บแบบนี้นะคะ แต่ราคาย่อมเยาค่ะ ร้านนี้เนี่ยคุณเนยเขาไปขายกับดิฉันบ่อยมาก เพราะว่าเขาเนี่ยได้ของจากร้านนี้ตลอด แล้วเขาบอกว่าพี่คนขายเนี่ยโทรตามยิ่งกว่า เอส เอ ในช็อปอีกค่ะ คอนเทนต์วันนี้สุดปัง เพราะว่านอกจากจะเป็นมือสองแล้วนะคะ ยังเป็นของวินเทจหายากด้วย และมิวกี้จะมาลองเลือกดูว่าจะเจอของแบรนด์เนมหรือเปล่า พร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ วันนี้เราจะมี
ยังไง
mission ให้พี่
อีกแล้ว อะไรคุณเอ๋ย
ผู้ชมชอบ ผู้ชมฝากชมมา
ผู้ชมชอบ ล่าสุดไปเจอแฟนคลับ แล้วบอกว่าพี่คะหนูชอบมากเลยค่ะ พี่เรามานั่งเสี่ยงเซียมซีอะค่ะ บอกความคิดที่คนนี้ค่ะ
พี่กี้เป็นคนชอบสายฝอใช่ไหมคะ
ยา
วันนี้พี่ต้องหา finish look ให้หนูสามลุคในร้านนี้
สายฝอเหรอ
สายฝอเอาแบบเป็นตัวพี่เลยอะ
เป็นตัวฉันนะ
ใช่
แน่นอน Let it go Let it go อ่ะพูดเล่น ฉันจะเลือกแบบไหนก็ได้ แต่ว่าเป็นฉันโอเคปะ
ใช่
ตอนนี้มิวกี้อยู่ที่ตลาดรังสิตไนท์มาร์เก็ตชื่อร้านว่า Sister May ค่ะ พี่เจ้าของร้านชื่อเมย์ใช่ไหมโอเคค่ะ
ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยนะคะ บอกเลยว่าไกลบ้านมาก แต่ว่ามาถึงเราก็ happy เพราะว่าร้านเรินดูแบบโอเคอะและที่สำคัญนะที่ชอบคือของเราดูผ่านตาน่ะรู้แล้วว่าเจ้าของร้านเนี่ยน่าจะมี taste ในการเลือกของมาพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เหนื่อยมาก เวลาที่เราต้องมาหาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยหาเลยนะ เริ่มได้ยัง
เริ่มเลยค่ะ
โอเค
Uh, back on deck on my fly back.
เฮ้ยมันก็ได้นะ ยังไงเนยเจ้าของร้านเขาโทรตามเธอแบบ เอส เอ เลยเหรอ
เขาบริการดีมากเลยนะคะที่นี่ใช่
จริงมาแบบในช็อปอะไรอย่างงี้เหรอ
ดูแลเลยแบบอยากได้แบบไหนเนี่ยเขาหยิบให้พี่หมด
จริงป่ะ แต่ถ้าฉันหาไม่เจอฉันจะเรียกพี่เขานะ
แต่พี่ต้องเรียกพี่เขาว่าพี่เบรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
เบรอย่างเงี้ย
เบรเบร
เมแต่ว่ามีรอเรือ
เบร
แล้วก็แบบเสียงสูงขึ้นข้างบนด้วย
เบรมึงชื่อเขาจริงๆเหรออะวันนี้ฉันจะต้องแบบแต่งตัวแบบ เอาให้มันเด็ดขาดอะเอาให้เด็กมันดูอะ
อย่าให้เสียชื่อค่ะ
โอ้ไม่มีทาง ฉันจะเอาให้แซ่บแบบตราตรึงเลยอะเอาให้รู้กันไปเลยว่าแม่มิวกี้อะค่ะ แต่งตัวได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไรโหยเยอะแยะเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุดนอนเนาะ สูทก็มี
Really on, really on my, uh, pay some respect to my mindset.
เฮ้ย คอเคสอะอายเขาเหมือนกันนะพูดถึงอะคุณเนื้อบอกว่าเขาอะเจ็บปวดกับร้านนี้ไปเยอะเขาต้องลวงฉันมาด้วยไหนพาไปแนะนำให้พี่เมย์เหรอสวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีค่ะ พี่เมย์ค่ะ
อ้าวพี่ไม่ได้ชื่อพี่เมย์เหรอคะ
ใครบอกคะน้องเนยเหรอคะ
ไอ้เนยมาบอก
พี่เมย์ค่ะ เมย์เฉยๆค่ะ
ยังไง เนย
ไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นหนูเมา
พูดเมื่อกี้เองนะโอเคพี่เมย์ค่ะร้านเก๋มากวันนี้ที่หนูมามาไกลมากนะคะคุณเนยเขาไปขายไปว่าเนี่ยแบบร้านนี้แบบเนยได้ของตลอดและพี่เมย์เนี่ยโทรตามแบบยิ่งกว่า เอส เอ ในช็อปพารากอนอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนยเขาก็บอกว่าพี่เมย์แนะนำดีมาก
อืมขอบคุณค่ะ
วันนี้กี้แบบอยากแต่งตัวเป็นสไตล์กี้ที่เป็นสาวแซ่บสายฝอแต่ว่าแบบจูมีอะไรก็เลยอยากให้พี่เมย์แนะนำหน่อยว่าแบบมีตัวไหนที่แบบเป็น
จะมีอะไร
item เด็ด item โปรดเดี๋ยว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 หนูเห็นเนี่ยอะไรเนี่ยคะมี Dior ด้วยเหรอคะพี่
เออใช่ถุงน่อง Dior ค่ะ
เป็นของแท้
ของแท้ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ป้ายยังอยู่เลยค่ะ
เท่าไหร่คะเนี่ยพี่เมย์
ตัวนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ฮะ
<laughs>
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
พี่พูดเล่นมาคะเนี่ย
พูดจริงๆค่ะ
หนูซี เอฟ ค่ะ
<laughs>
รองเท้านี่ขายไหมคะ
รองเท้าขายค่ะมี
รองเท้านี่ขายเหรอไซส์อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้น่าจะประมาณสามสิบแปดค่ะ
ไม่มีงูอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่มีงูค่ะ
ฉันปิ๊งรองเท้าคู่นี้มากโบ๊ะบะนะขอดูชุดสูทกับชุดว่ายน้ำหน่อยได้ไหมคะ
พี่เมย์จะแยกเป็นสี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 ก็คือจะจะเป็นตัวโชว์อันนี้แล้วก็จะมีราวด้านด้านหน้านี้ค่ะ
อ๋อมีสีสีตรงนี้ด้วยกี้ชอบแบบ
ใช่ ได้ไหม
oversize หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
oversize เหรอคะ ตัวนี้ค่ะ
โอ้ ดีเลยค่ะสวยค่ะสวย
นำเสนอค่ะ มีอะไรดีๆอยู่ข้างในครับ
อ้ายเวอร์ซาเช่
<laughs> Versace ด้วย
โห อุ้ยดีมากเลยค่ะเท่าไหร่คะ
แปดร้อยบาทค่ะตัวนี้ <laughs>
ฮะ แปดร้อยบาทเดี๋ยวนะหนูจะได้เสื้อเวอร์ซาเช่แปดร้อยบาทกลับบ้านจริงๆเหรอคะเนี่ยตายแล้ว
อ่ะลองไหม
สุดปังเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้ดูค่ะตัวในมีความเป็นแซงรองนะคะอ่ะหนูเอาด้วยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้หมวกของ Valentino ค่ะ หมวก bucket
เดี๋ยวนะหมวกวาเลนติโน่วายตายแล้ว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 หมวกวาเลนติโน่จริงๆมันลงลงได้อีกนะแต่ว่ากลัวผมเสียทรงเฮ้ยราคาเท่าไหร่คะเนี่ยหมวกวาเลนติโน่เนี่ย
ร้อยเดียวค่ะ
ฮะ ร้อยเดียว
<laughs> ร้อยเดียวค่ะ
พี่เมย์ เนย
<laughs>
ฉันชอบที่นี่ I love วันนี้ฉันต้องได้ของกลับบ้านเยอะมากแน่ๆค่ะกางเกงแบบ boy ๆให้หนูหน่อยได้ไหมคะกางเกงแบบทรง
ได้ได้ค่ะ
boy ๆหน่อยค่ะ
ใส่เอวเท่าไหร่เอ่ย
หนูเอวยี่สิบห้าสะโพกสามสิบเจ็ดค่ะ
เอวยี่สิบห้าเราหลวมนิดนึงใส่เข็มขัดเอาก็ได้เนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเคโอเคได้ค่ะ
เข็มขัดมีอะไรดีๆงามๆไหมคะ
เข็มขัดด้านนี้เลยค่ะ
ว้ายหนูเห็นอะไร
<chuckles>
โอ้ my god Dolce ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
อันนี้โค้ช
อันนี้ของโค้ชโค้ชเท่าไหร่คะอันนี้
โค้ชพี่เมย์คิดไปสองร้อยเลยค่ะ
ฮะสองร้อย
<chuckles> สองร้อยเข็มขัดตรงนี้คือเซลล์สองร้อยทุกเส้นเลยค่ะ
เขาได้อะไร งงมาก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดอเช่นี่ก็คือ
สองร้อยราคาเดียวเลยค่ะ
พูดได้ละฉันเข้าใจละเย่เนยทำไมเธอถึงมาที่นี่ที่เสื้อแบบผู้ชายเนาะเท่ๆเนาะแบบเก๋ๆอะจัสตินบีเบอร์อะอุ้ยน่ารักอะตัวนี้ลูกมาด้วยค่ะ อย่าแทงพี่เนยอย่าแทงพี่เนยให้พี่เนยทำงาน
Gotta like it, they just gotta live with it. Got my money working, you know what I did with it. Take it to the field.
อุ้ยฉันเจอแล้ว ตัวนี้ นี่เลยฉันชอบแบบอย่างนี้ เปรี้ยวเยี่ยวเล็บ ตัวนี้ดีมาก ดีสุดๆ ดีดีดีพอไม่ฉันไม่เปลี่ยนยัง
พร้อมค่ะ
แถมให้เลยสี่ลุค
Face in my lap, keep it one.
I've been on go since a kid. Now I got house full of kids. Where I keep winning you sick. Keep making that money flip. I've been on go since a kid.
คุณเนยค่ะรู้ไหมคะว่า total look ของดิฉันลุคนี้ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
เสื้อตัวนี้บอกเลยว่าใส่แล้วดูแพงมากนะคะ ด้วย detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบงานปักหรือว่าดิ้นสีต่างๆของเสื้อนะคะทำให้ดูหรูขึ้นมาทันทีนะคะ คุณเนย เสื้อ หนึ่งร้อย บาท บวกกับกางเกงอีก ห้าสิบ บาท ดิฉันจ่ายเงินแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดิฉันสามารถเอาไปปาร์ตี้ที่ทองหล่อได้เลย ไม่ผิดหวังจริงๆไปลุคที่สองดีกว่าเสียเวลาเหมาหมดวันนี้
Been at, been at, been at, been at checks. Me and my bros trust God on God, I swear we been at, been at next. I've been on go since a kid. Now
เป็นไงบ้างคะทุกคนลุคที่สองบอกเลยว่าสามารถไปออกงานได้เลยอ่ะถูกไหมงานแต่งงานอะไรได้เลยนะ จริงๆแบบใส่ชิลๆไปทะเลก็ได้ พี่เมย์เจ้าของร้านแนะนำว่าให้เอาไปรีดนะคะ ก็จะได้ชุดที่แบบสวยงามไปออกงานได้เลย แต่ตัวเมื่อกี้เองชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันดูมีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบ อ่ะให้ทายราคาเนยไม่ต้องทายพี่เอทายเพราะว่าเนยมันรู้อยู่แล้ว
ด้วย detail แล้วก็แบบดีไซน์ของเขาอะแล้วก็เนื้อผ้ากึ่งกึ่ง
น่าจะซิวเนาะ
น่าจะซิลหนึ่งพันบาท
ผิดจ้ะสองร้อยบาทจ้ะ
เท่าไหร่ หา
สองร้อยดีปะเนาะ
คือดีมาก
แล้วคือไซส์ฉันเหมือนสั่งตัดนะเอาจริงๆไปลุคที่สามเลยนะคะ
Wow. Get just hit that mirror for that fit check. Drip coming down and waist that back don't get wet. Daddy, you gotta chill, that's what my kids say. Daddy been paying bills, my pockets been dead.
สำหรับลุคที่สามนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาก็สุดปังค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะของ Nike หนึ่งร้อย บาท ส่วนกางเกงนั้นวินเทจทรงบอย ยอดฮิต หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือใส่สบายๆนะนึกออกปะ feel แบบไปทะเลกับผู้ชายแล้วก็คือถอดกางเกงแล้วลงสระได้เลย สองร้อยห้าสิบ บาทไปเที่ยวได้แล้วอะดีมาก ไปลุคสุดท้ายดีกว่า
Cyclone, yeah. I was with the grease, I was with the grip, yeah. Leave you out to freeze if you're not legit, no. Tried to call my bluff, I was stacking chips, yeah.
เป็นไงคะทุกคนลุคนี้สุดเจ๋งไปเลยค่ะชอบมากนะคะ เสื้อเนี่ยเราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะสวมแขนเข้าไปก็ได้ รองเท้า ห้าร้อย บาท กางเกงตัวใน ห้าสิบ บาท เสื้อตัวใน หนึ่งร้อย บาท และ Versace แปดร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ฉันได้ Versace กลับบ้าน แล้วก็ได้รองเท้าบูทหนังสุดเซ็กซี่ร้อนร้อนมาก คู่เนี้ย
They ain't gotta like it, they just gotta.
เป็นไงคะเพื่อนๆ ทั้งสี่ลุคของมิวกี้สุดปังไหมคะ แล้วราคาบอกเลยว่าจับต้องได้เข้าถึงได้มากๆนะคะ และมิวกี้ยังฟลุกอีกนะคะ ได้ทั้ง Dior กลับบ้าน แล้วก็ได้ทั้ง Versace กลับบ้านด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ว่าอยากให้มิวกี้พามาแต่งตัวช้อปปิ้งในสไตล์มิวกี้แต่ราคาย่อมเยาค่ะ วันนี้ก็ได้มาร้าน Sister ค่ะ อันนี้มิวกี้ขอฝากไว้ให้เพื่อนๆคิดนิดนึงนะคะ เรื่องการซื้อของก๊อปปี้นะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถหาสไตล์ได้ด้วยตัวเราเอง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของก๊อปปี้มาใช้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็เราไม่ควรสนับสนุนของก๊อปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้แหล่งที่ดีก็จะได้ของดีแบบมิวกี้ไปนะคะ ในราคาที่ถูกมาก และมิวกี้สัญญานะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกนะคะ ไปร้านดีๆ แล้วก็เจ๋งๆอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง
Still been getting to it when the work.
ให้มิวกี้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง นี่เหรอ แบบ TikTok นะ
<laughs>
โอ้ยลูก ลูกกลัวแม่เหนื่อย
Juice cleanse, ass getting thick. Tally up the tokens, let me ball for the winner. Squad with me, I'ma fit them all in the sprinter. Up.